เกษตรกรเนี่ยมันเรียนไม่รู้จบต้องดูแลเขาเช้ามาตื่นต้องดูแล้วว่าเขามีอาการอะไรมั่งนะแล้วเราก็แก้ไขให้เขาเออทำยังไงให้ใบมันแก่เร็วพยายามดูว่าอาหารเสริมตัวนี้เราจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์กับผลผลิตของเรามากที่สุดพอเขามีลูกมาเนี่ยเราคิดว่าเออเฮ้ยเราควรจะเพิ่มอาหารให้เขาไหมก็เหมือนคนโตขึ้นก็ต้องกินมากขึ้นใช่ไหมถ้าเราดูแลเขามาดีอาหารไม่ถึงน้ำไม่ถึง เขาก็เลี้ยงลูกไม่ได้เทคนิคคือเราต้องดูแลเขาถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรา เกษตรกรเขาจะรู้ดีผมแนะนำเลยเราต้องต้องกล้าพอต้นนี้ป่วยแล้วกล้าฉีดเลยฉีดไปที่รากมันเลยที่โคนมันอะแล้วก็ฉีดไปที่ใบมันแล้วจะรู้เออมันใช้ได้จริงไหมคราวแล้วมาใช้เต็มๆอะแล้วมันก็ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละทั้งภูใหญ่แล้วก็เนื้อแน่นทรานส์ฟอร์มเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมเป็นตัวหลักในการเสริมว่าทำให้ใบดีบำรุงผมก็เริ่มจากไม่กี่ต้นแต่พอเราใช้ว่าเออเฮ้ยมันก็รักษาหายของเขาไม่เก๊ะ